คู่รักเฮลตี้สวีทหวานเต็มคาราเบล ลุ้นหนักลูกคนที่สองต้องมาแล้ว เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เพลออแป๊บออแป๊บ น้องเอเรนลูกชายสุดที่รักของนักร้องสาวสุดแซ่บ แนนนี่ เกอร์ลี่เบอรี่ก็โตอายุครบหนึ่งขวบไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเธอและสามีหนุ่มเทรนเนอร์ปวินสุนทรธิติช่วยกันเลี้ยงเองกับมือ พร้อมแชร์ความน่ารักพัฒนาการให้ติดตามผ่านโซเชียลตลอด ล่าสุดคู่รักแนนนี่ปวินพาลูกชายไปเที่ยวพักผ่อนที่พัทยา พร้อมอวดช็อตสวีทสองต่อสองอิงแอบแนบชิด พร้อมแคปชั่นว่า ลูกหนึ่งหลัวหนึ่งละแซบได้แม่ไม่ตี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม floating breakfast เครื่องหมายสี่เหลี่ยม vacation mode งานนี้เพื่อนๆและบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์คอมเมนต์สนั่นแบบนี้ใกล้จะมีลุ้นข่าวดีคนที่สองหรือเปล่านะ